เพื่อนๆคะวันนี้ขวัญจะมารีวิวนะคะ International buffet Lunch ที่โรงแรม Chiang Mai Grandview ค่ะ ราคาก็น่ารักมากๆนะคะ ก็คือ สองร้อยสามสิบสี่ บาท include ทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Think they have a restroom here.
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องอาหารนะคะ เริ่มต้นด้วยมุมสลัดค่ะ มีให้เลือกหลายน้ำสลัดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่า เอ่อ น้ำสลัดมายองเนสนะคะ Thousand Island สลัดครีม สลัดแบบญี่ปุ่น เอ่อ งาญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นโคคัตนะคะ ทานกับสลัด ปอเปี๊ยะนะคะ ยำปลาดุกฟูนะมะม่วงนะคะ น้ำยำมะม่วง นี่จะเป็นลาบคั่วหมูค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ ส่วนนี้แกงกะหรี่ไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาหมึกผัดพริกหยวกค่ะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนซูชิทั้งหมดเลยนะคะ มีให้เลือกหลายหน้ามาก ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มสามรสด้วยนะคะ นอกจากโชยุแล้วก็ แล้วก็วาซาบินะคะ ปูอัดก็มีนะคะ เยอะแยะเลือก เลือกไม่ถูกจริงเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะมาเป็นโซนข้าวซอยนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เส้นข้าวซอยค่ะ เครื่องเคียงนะคะ ขนมจีน และนี่เป็นผัดมะเขือนะคะ ข้าวเหนียว ไว้ทานกับลาบกับน้ำพริกนะคะ ไข่ต้มแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกลงเรือนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ไก่อบ แล้วก็ผัด เอ่อ กะหล่ำนะคะ ซุปเห็ดค่ะ นะคะ ขนมปังเนย นี่จะเป็นซุปญี่ปุ่นนะคะ มิโซะซุปค่ะ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานข้าวก็มีก๋วยเตี๋ยวให้นะคะ มาโซนของหวานบ้างนะคะ ทับทิมกรอบนะคะ เค้กคัสตาร์ด ช็อกโกแลตเค้กค่ะ โรลนะคะ บัตเตอร์เค้ก ผลไม้รวมค่ะ นี่ค่ะที่ขวัญชอบมากๆ เบิ้ลไปเลยนะคะ สองจาน นี่ก็เป็นจานข้าวของขวัญค่ะ ถึงเวลาทานแล้ว เพื่อนๆคะ คุ้มมากๆนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะค่ะ